อาเจียครับคิดถึงมิมีไหม คิดถึงมิมีไหม คิดถึงมิมีไหมโอ้ ไม่มีอะไรให้กินไม่ต้องหาอะไรกินโอ้ ไม่ได้หาอะไรกินเลยไม่ได้หาอะไรกินเลยเขาจะหอมตัวเองอ่ะเขาจะหอมตัวเองเขาจะหอมอาเจีย คิดถึงแม่มั้งไหมเนี่ย แม่ไม่อยู่ตั้งสามวันคิดถึงไหมเนี่ยตรงนี้กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วโอ้โหจะดีดี พยายามพยายามจะออก เนี่ย ทำไงทำไงดีทำไงดี ทำไงดีครับ หอมหน่อยเร็วๆขอหอมหน่อย เร็วขอหอมกันหมูมาแล้วค่ะหมูมาแล้วค่ะ หมูอยากอ้อนนี่ไงหมูอยากอ้อน หมูคิดถึงมีมากมากหมูอยากอ้อน คิดถึงมีมีมากมากค่ะแม่ขา แม่ขาจ๋า ลีน่างอนหมีอะลูกทำไงดีลีน่างอนหมีมีอะ มีจะง้อน้องยังไงไหนบอกมีก่อน มีมีจะง้อน้องไงดีไหนมีจะง้อน้องยังไงดี น้องงอนมีเนี่ย มีก็บอกไปแล้วว่ามีไปธุระที่สิงคโปร์สามวันเนี่ยกลับมาแล้วเนี่ย น้องงอนอ่ะ มีทำไงดี ทำไงดีอะน้องไม่ให้มีจับเลย มีง้อหลายรอบเลยเนี่ยมีแต่อ้วนเนี่ยที่วิ่งเข้ามาหามีมีเนี่ย คิดถึงมากมาก คิดถึงเหมือนกันลูกอืม อืมคิดถึงมากเหมือนกันนะ คิดถึงมากเหมือนกันนะจะมาคิดถึงอ้วนจังเลย คิดถึงอ้วนมากมากมากชอบชอบคิดถึงอ้วนมากมากไปอยู่นู่น กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยคิดถึงแบบคิดถึงอ้วนแบบโอ๊ยป่านนี้อ้วนจะทำยังไงนะกินข้าวหมดไปหลายถ้วยหรือยังอะไรประมาณเนี้ย อ้วนกินข้าวหมดไปหลายถ้วยหรือยังป่านนี้อ้วนจะแบบนอนหรือยังนะอ้วนวิ่งบ้างไหมอะไรประมาณเนี้ย อ้วนกินเยอะอ้วนก็น่าจะแบบ อ้วนหนักกว่าเดิมอีกอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆเนี่ยมีกลับมาเนี่ย มีกลับมาเหมือนแบบมันหนักขึ้นนะเนี่ยอุ้ย น้องไปน้องมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยมามาอุ้ยลูกสาวหลังมันมีมินางมามามีขอโทษลุงมีขอโทษแต่มันจำเป็นที่จะต้องไป ก็กลับมาแล้วนี่ไงเนี่ยอ่ะให้พี่เขาดูอ่ะ ก็กลับมาแล้วนี่ไงเนี่ยหืมกลับมาแล้วนี่ไง กลับมาแล้วนี่ไงทำไมจะต้องสะดีสะเด้งทำไมจะต้องงอนอืม อืม มีขอโทษมีไปธุระไงคะลูก อืม โอ้ ก็มีไปธุระ นี่บอกหนูแล้วไม่ใช่หรอ พี่ยากับพี่นิดก็เข้ามาดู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 เนาะโอ้ยไม่ อันนี้คือเด็กงอน ง้ออยู่เนี่ย พยายามง้ออยู่เนี่ย ง้ออยู่เนี่ย มาเร็วๆ มาเร็วๆ มาเร็วๆมีขอโทษไง อ๋อมีก็ขอโทษไง อืม มีขอโทษน่ะ มีขอโทษน้องลีน่านะคะ มีมีก็บอกแล้วว่ามีต้องไปธุระพาเดดดี้ไปธุระไปแค่สามวันเองวันนี้ก็กลับเนี่ย แล้วหนูจะมางอนมีได้ไงมานี่มา มา มาเร็ว เร็วเร็ว เอามาเร็วๆมาโอ้ ลูกสาวใคร โอ้ มานี่มา แล้วลูกสาวทำไมจะงอนมีมีเอามาเร็วๆมา มามามายังไม่ได้หอมเลยยังไม่ได้หอมเลยหอมก่อนหอมก่อนเร็วๆเอาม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 ีหอมก่อนมีหอมก่อนโอ้ หอมก่อนอืม อืมขอโทษค่ะ ก็กลับมาแล้วนี่ไงลูก อืมขอโทษนะคะก็กลับมาแล้วนี่ไง อืม อืม เด็กงอน นี่ ขนาดนี้เลยนะเนี่ย ขนาดนี้เลยนะเนี่ยโอ้โหดูมันเศร้า ดูมันเศร้า ดูมันเศร้าดูมันเศร้าลูกสาวหล่าแล้วเจ้า ลูกสาวหล่ามีมีเจ้า ไม่เศร้าหรอกลูกมีมาแล้วเนี่ยหนูโตแล้วว่าหนูโตแล้วหนูรู้เรื่อง เข้าใจไหมหนูรู้เรื่องอืม อ่ะ ดมกล้องทำไมเอาไปดมกล้องทำไมเอาไปดมกล้องทำไมเอาไปดมกล้องทำไมคะ หืม กลับมาแล้วค่ะพี่ทัศน์ค่ะเนี่ย กลับมายังไม่ได้เก็บของเลยค่ะเนี่ยกลับมาก็มาง้อบรรดาลูกหลงอ่ะ จุ๊บก่อน อืม อืมคิดถึงจังเลยคิดถึงจังอืมคิดถึง คิดถึงมากมาก อืม แล้วพี่เขาเห็นหน้าไหม อ่ะให้พี่เขาดูหน้าอ่ะ อืม คิดถึงมากมาก อืม คิดถึงหมูน้อย อืม คิดถึงหมูน้อยของมีมีดูทีหมูน้อยของหนู อืม อืมไม่คิดถึงลีน่าไม่คิดถึงอันนี้แล้วก็ไม่คิดถึงวิโอลีด้วย ทำไมลูก วาย กลับมาแล้วกลับมาแล้วมีกลับมาแล้ว นี่กลับมาแล้วหนูกลับมา อืม อืม อันไหนที่อาเฉียมั่งมา อาเฉียอาเฉียมั่งมาอาเฉียอาเฉียมั่งมามาลูกมา เอ๊ะเฉียมา มาเร็วให้มีกอดกันมา ให้มีกอดกันนะเร็วๆเอาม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 าอย่ากัดอย่ากัด อย่ากัดเอามามามาเอาไปไหนอะ เฉียไปไหน เฉียจะไปไหน มาเร็วๆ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 มียังไม่ได้จุบเลยมาเดี๋ยวมานี่มานี่มียังไม่ได้จุบเลยแป๊บนึง ถ้านี่นี่อันนี้เชียเชีย ยังไม่ได้จุบเลย คิดถึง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  อืม อุ้ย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 มีห้ามจุบออกกล้องเหรอลูกเกินเอาเกินก็เกินเกินก็เกินก็เกินก็ เอาเกินก็เกินก็เกินก็อืม อืม มันก็จังเก่ง โอเคนะเห็นไหมน้องอิจฉาเล่นไม่ได้นะกับพี่โอลี่เห็นไหมเห็นไหมนู่น มองแล้วนู่นอ่ะ นี่บทสรุป ก็หนีไม่พ้นมี่เหมือนเดิม ก็มานอนกับมี่เหมือนเดิมวันนี้มานอนกับมี่ก็นอนทุกวันค่ะ อ้วนมานอนกับมี่ทุกวันค่ะแต่ที่แปลกก็คืออาเชียมานอนครับ อาเชียมานอน วันนี้มี่กับแต่ที่กลับมาจากสิงคโปร์อาเชียก็เลยอยากจะอยู่ช่วยอยากจะอ้อนมั่งจะนอนแล้วค่ะ วันนี้ลูกชายมานอนด้วยดีใจจุดๆเลย ลีน่ายังไม่มาลีน่ายังงอน อุ๊ย ลีน่ายังงอนอยู่เลยอะ ทำไงดีอะลูก เชียร์ทำไงดี มี่ทำไงดีกับน้องเนี่ย ง้อลีน่าต่อ หนู หนู หนูจะงอนมีตลอดอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> หนู หนูจะงอนอย่างนี้ไม่ได้ลูก จะงอนอย่างนี้ไม่ได้โตแล้ว โตแล้วนะ หนูรู้เรื่องไม่ใช่หรอก่อนมีไปมีก็บอกหนูแล้วไม่ใช่เหรอลูก ฮะ ก่อนไปแม่ก็บอกแล้วไม่ใช่หรอ อย่าเสียยังมานั่งมองเลยเนี่ยว่าน้องเป็นอะไรเนี่ย นี่ อย่ายังมองมองเนี่ย น้องจะงอนมีอย่างนี้ไม่ได้นะลูก น้องงอนไม่ได้นะเข้าใจไหมน้องโตแล้ว น้องโตแล้วลูก พอแล้ว ไม่ขี้เกียจง้อมีเหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ขี้เกียจง้อเลยนะเหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะง้อเนี่ยง้อตั้งแต่มาแล้วเนี่ย งอนอะไรนักหนาเนี่ยงอนอะไรนักหนาอืมแต่วันนี้มีนอนก่อนไง โอเคไหม ดีกันแล้วนะ ดีกันแล้วค่ะพี่ทาส จะนอนแล้วค่ะ แล้วมี มีนอนกอด น้องลีน่านะคะ ส่วนวันนี้อาเฉีย อาเฉียก็จะนอนด้วยครับปกติอาเฉียจะไปนอนที่ห้องนอนแขกครับเป็นห้องนอนของพี่โอลี่เขาครับเพราะว่าโอลี่เขาเป็นหนุ่มครับ แต่วันนี้พ่อกับแม่เพิ่งกลับมาเฉียเลยจะนอนด้วยครับผม อืม เฉียจะนอนด้วยเพราะว่าเฉียคิดถึงครับ อืม ส่วนน้อง น้องก็มานอนกับหมีอยู่แล้ว น้องกับพี่อ้วนนอนกับหมีอยู่แล้ว หายงอนนะลูกนะมิมิโอโอเนาะ มิมิโอโอ ว่ามิมิโอโอเชียน้อยของมิมิเนี่ย มิมิโอโอ อืม ขี้งอน ไปลูกไป ขึ้นที่นอนปะ ไปขึ้นที่นอน